ต้องรวบรวมน้ำมันใช้แล้วกับคนอื่นๆให้ได้ปริมาณมากๆเราถึงจะนำไปผลิตไบโอดีเซลได้ แต่ถ้าผมเก็บได้แค่ขวดเดียวจะผลิตได้ไหม ฝากน้องๆมหาวิทยาลัยพายัพช่วยหน่อยครับ
โอ้โห อะไรมันจะง่ายดายปานนั้นครับน้อง แค่มีน้ำมันเก่ากับเหรียญสิบก็ได้ไบโอดีเซลแล้ว แล้วอย่างนี้คงต้องใช้เวลาข้ามวันข้ามคืนเลยสิครับ ถึงจะได้น้ำมันออกมา เพราะผมเคยเห็นกระบวนการผลิตไบโอดีเซลทั่วๆไป เขาจะต้องทิ้งไว้หลายวันกว่าจะมีผลผลิตออกมา
เราพยายามทำให้เครื่องนี้ให้ง่ายที่สุด โดยที่ไม่มีความซับซ้อน คือว่าชาวบ้านก็ถือน้ำมันที่ใช้แล้ว เพียง สอง ลิตร กับเงิน ยี่สิบ บาท แล้วเทลงไปนะครับ แล้วกด สตาร์ท รอ ยี่สิบ นาที ชาวบ้านก็จะได้ไบโอดีเซลกลับไป เรามีความรู้ในด้านคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว ก็เขียนโปรแกรมควบคุมในการทำงานทั้งหมดนะครับ ก็ผลพลอยได้คือว่าเราก็จะได้ระบบอัตโนมัติขึ้นมาโดย โดยปริยายขึ้นมาเลย
เห็นไหมครับ ว่าน้องๆเขาทำได้จริงๆ แค่ ยี่สิบ นาทีก็ได้ไบโอดีเซลออกมาแล้ว ส่วนเคล็ดลับที่ทำให้น้ำมันไบโอดีเซลออกมาภายในเวลาที่กำหนดนั้น แหมก็อยู่ที่แนวคิดในกระบวนการผลิตที่แตกต่างจากทั่วๆไปนะสิครับ
ที่สุดก็คือการในขบวนการอุ่นน้ำมัน เมื่อเราได้น้ำมันมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอุ่นน้ำมันที่ หกสิบห้า องศาเนี่ยชาวบ้านจะใช้แก๊สเอยใช้อะไรเอยเนี่ยต้องใช้เวลานานในการทำแต่เราได้มีแนวคิดใหม่ เอ๊ะ คลื่นไมโครเวฟก็ทำได้นี่ทำให้เราลดเวลาในส่วนนั้นได้ และที่สำคัญที่สุดคือส่วนของการตกตะกอนของกลีเซอรีน ระหว่างกลีเซอรีนกับไบโอดีเซล เมื่อก่อนชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เราใช้ระบบการเหวี่ยง ก็จะทำให้การแยกกลีเซอรีนได้ดีขึ้น ส่วนนั้นทำให้ลดเวลาในจากเป็นวันเป็นคืนกลายเป็นแค่ ยี่สิบ นาที นี่คือจุดเด่นของเครื่องนี้
นี่ยังไงล่ะครับ เคล็ดลับสองส่วนที่ช่วยร่นระยะเวลาในการผลิตให้เหลือแค่ ยี่สิบ นาที ส่วนขั้นตอนการผลิตนั้นก็จะอาศัยหลักการในการผลิตไบโอดีเซลทั่วๆไป คือนำน้ำมันเก่ามาเทแล้วหยอดเหรียญ จากนั้นเครื่องก็จะทำงานของมันเอง โดยการกรองสิ่งสกปรกออก เสร็จแล้วน้ำมันที่ได้ก็จะถูกนำไปทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่เครื่องได้คำนวณไว้แล้วในปริมาณที่เหมาะสม จากนั้นก็ได้ไบโอดีเซลออกมา เห็นไหมครับว่าไม่ยุ่งยากเลย เพราะที่มาของตู้หยอดเหรียญผลิตไบโอดีเซลนี้ ก็ได้ไอเดียมาจากตู้หยอดเหรียญน้ำดื่มที่ชาวบ้านเขาคุ้นเคยอยู่แล้วล่ะครับ
หลักๆ คือมีน้ำมันเหลือใช้นะ เรามาทำรีไซเคิลเป็นไบโอดีเซลได้น้ำมันกลับไป นั่นคือสิ่งที่เราต้องการให้ง่ายที่สุดกับผู้ใช้ เมื่อก่อนเนี่ยจะมองโอ้ไบโอดีเซลมันต้องยากนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมต้องการเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ว่าไบโอดีเซลเนี่ยง่ายหนึ่งใส่น้ำมันนะครับสองหยอดเหรียญสามได้น้ำมันออกมาจบครับ
เป็นความคิดที่น่าสนใจใช่ไหมครับ แค่มีน้ำมันเก่ามาเทใส่ตู้ ก็เป็นการผลิตไบโอดีเซลในชุมชนเมืองได้ง่าย แค่หยอดเหรียญเท่านั้น
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด